โอ้
นี่เล
แล้วไอ้ดอง
ย
โอ้อาหารอันโอชาของปลาเลยนะ
อ้าวกินแล้วเอายก
ห้ากินแล้วโอ้โหแจ๋วยกนิ้วให้
เอาแหมว่ะลาบปลา
ว้าว
ดีดดีด นี่
สวัสดีเช้าวันใหม่กับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเราผมก็ยังอยู่ที่บ้านไอ้ด่องเมืองคองโฮมสเตย์นะครับเนี่ย บรรยากาศดีมากเลยนะ วันนี้เราจะไปลุยหาปลากันอีกแล้วนะแล้วก็มาทักทายนางเอกประจำท้องถิ่นหน่อยไม่ได้เจอกันนาน สวัสดีเจ้า
ค่ะ
โอ้น้องดาวคนงาม ไม่ได้เจอกันนานโตเป็นสาวแล้ว <laughs> ไปทำอะไรมาเนี่ยโอ้โหครับเรียนอยู่เนาะ
เรียนอยู่เจ้า
อ๋อจ้ะก็อยากจะให้น้องพาพี่ไปหาปลาในทุ่งนานิดหน่อยเนาะ ครับก็ไม่ได้เจอกันตั้งนาน พร้อมลุยไหมจ๊ะเนี่ย
พร้อมเจ้า
อ่าจ้ะสาวท้องถิ่นเมืองคองคนงามแล้วก็มาทักทายไอ้ดองสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับนี่ อมโมชเปอร์ครัวคุณเอียง
สวัสดีเจ้าพร้อมแล้ว
พร้อมยัง
โอ้
โอ้โห
โห
คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ
หมุนสามรอบ
แม่นครับผม
แล้วก็วิถีชีวิตท้องถิ่นที่น่าค้นหาเนาะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยกับพี่ดองพี่ดองนำทีมไปแล้ว
ใช่แล้ว
อุปกรณ์พี่ดองคืออะไรครับวันนี้ครับ
เบ็ดครับผม
เบ็ดอือหือ
ลองไปจอมปลากั้งในนาพอครับ
ปลากั้งในนาด้วยว้าวน่าสนใจเนาะเดี๋ยวเราจะแว้นมอเตอร์ไซค์กันไป
จัดไป ค่ะ ใช่แล้ว
กลางทุ่งนาเลยวันนี้
ค่ะ
ครับป่ะขอบคุณครับดองขอบคุณ
ไปกันเลย
ครับผม
ครับมาน้องดาวคนงามไปเลยจ้าโอ้โห โตเป็นสาวแล้วอ่ะ พร้อมลุยครับ <laughs> กับบรรยากาศดีๆในวันนี้นะโอ้แดดดีครับวันนี้ เจ้าครับเมืองคองมีอะไรให้น่าค้นหากว่าที่คิดครับ
อ่ะน้องเงียบ
อุปกรณ์ของพี่ดองครับนี่มีปิ่นโตมีอาหารต่างๆแล้วก็มีที่สำคัญคือเบ็ดนะครับนะ
ค่ะ
เบ็ดสองอันนะครับเนี่ยอันครับผม
ใช่ ฮะ
อ๋อมีอันนึง
เราไปซื้อของกันเพิ่มเนาะ
ครับ
เดี๋ยวอาจจะให้น้องดาวมาช่วยกันหาเนาะปกติจอมป่าก็เจ้า
<laughs>
บ่ค่อยได้จอมจ้ะ
อ๋อเดี๋ยววันนี้ลองดูเนาะเผื่อวันนี้จะหมานนะครับอ่า
จ้า
ครับ
ไปมันมัน
ลุยครับ มันมาเลยนะวันนี้ <laughs> อ่ะลุย
ซื้อขอเบ็ดก่อน
ครับอุปกรณ์สำคัญก็คือเบ็ดนะ
ลองถามเลยค่ะ
ขอเพื่อที่จะไปเกี่ยวเหยื่อ
ขอเบ็ดนี่ก็เจ้า
ล่อปลา ให้เราอร่อยอ่ะ
ฮะ ว้าว สวัสดีเพื่อนเบียร์
โอ้
ใจ
เย็นใจโอ้คนเอา
โอ้ได้บรรยากาศเนาะ
โอ้โหได้เป็นการสุดๆโอ้คลาสสิกไหม
สบายขนาดนั้น
ค่ะ
ครับ
ป่าป่าวันวายสบายขนาด
ไป
บาย เจ้า นี่ โอ้เขาปลูกขิงถุ่มเต็มแล้วนะ
หืม
เจ้าโม่งอ่ะ
หืม
ขิง
นี่
อ๋อ
โอ้ไกลใช้ได้นะครับ
ใช่ สักสิบห้านาที
ไม่ใกล้นะเนี่ยไกลใช้ได้ครับ
ไอ้ดอกจะพาลุยทางวิบากเหรอคะ ว้าว
กลางเป็นเปอะน้อย
รถเขาไปได้เนาะ
สบาย ถอยมาแต่ว่ามันเจอแล้ว
อ๋อ นี่ไง อ๋อ เข้าประโคแล้วนะคะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ระวังนะจ๊ะ ทางแบบนี้เลย ได้ก่อน
ได้กะ ด้านล่างว่ากะ
กันหลังคุณระวังเด้อ
ได้ได้ได้สบายมากแล้ว
บรรยากาศดี
โอ้โห ว้า
ว้า
วหมายธรรมชาติครับ
ว ป๋าป๋าป๋า
โอ้
แบบนี้ไหม
ถึงแล้วไอ้ดอง
ตรงนี้เลย
ไกลใช้ได้เลยครับ
ครับผม
โอ้โห
เดี๋ยวเบิร์ดเฮาทำกับข้าวข้างนอก
ครับ
โอ้โหบรรยากาศดีมาก
นี่คือหมายธรรมชาติเลยนะเนี่ยครับ
ตรงนี้กะ
ครับผม
ว้าว
อ่ะจอดตรงนี้เนาะ
ค่ะ
อือหือ เป็นไงบ้าง
หนัก
ดิบได้ใจไหม
อ่ะหนักเอาข้างหลังออก
โอ้โหดูคนนี้ <laughs> ครับ
โอ้น้ำนี่น่าเล่นเนาะใสใส
เนี่ยต้องดูน้องดาวเป็นไงบ้างจ๊ะเส้นทาง
ไก่ขนาดเจ้า
ไกลขนาดเนาะครับ
ไก่ใช้ได้โอ้
อ่าเอาของออกก่อนครับว้าว
ทำอาหารตรงนู้น
ได้เลย
ต้องมาให้
โอ้โห
อ๋อใส่ถุงยางก็ได้ค่ะ
ครับ โอ้หมายปลาธรรมชาติตรงนี้นะครับ นี่
เออนี่เหรอป่าเคยให้
ครับ ก็มาลุ้นกับพี่ดองนะครับว่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือหรือเปล่านะครับกับ หมายปลาธรรมชาติในวันนี้นะครับ ไอ้น้องครับ
ครับผม
ข้างหน้านี่แม่น้ำเหรอครับเนี่ยครับ
อันนี้น้ำน้ำงุมครับผม
น้ำงุมนะน้ำงุม
น้ำงุม
โอ้โห
แม่น้ำงุม
ธรรมชาติสุดสวยนะครับ อ่ะมาลุ้นการหาปลากับเราในวันนี้นะครับรอบนี้เราไม่ได้จับปลาด้วยมือเปล่านะรอบนี้ใช้เบ็ด บ้านๆเลยเนาะกับพี่ดองเมืองคองโฮมสเตย์ครับ
ลงงมนี่ดิก้า
ครับ ครับ นี่อุปกรณ์ก็คือมีเบ็ดนะครับ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้เลยครับให้พี่ดองประกอบเบ็ดก่อนครับ
ของเบสเนี่ยน้องดาวตอนนั้นเครื่องไว้พูดหน่อยเดี๋ยวมันจะตกน้อง
นี่พี่ดองก็เตรียมเหยื่อแล้วนะครับไส้เดือนนะครับพี่ดองโอ้โหอาหารอันโอชาของปลาเลยนะครับ
อืมครับ
พี่ดองก็เกี่ยวเหยื่อแล้วครับพร้อมที่จะลอง
สิวอะ
อ่าตกปลาดูนะครับนะครับ
สิว ไส้เดือนใหญ่เท่า
ไส้เดือนครับ
ตุยเลย
โอ้ยอยากกินไส้อั่วเหรออืม
ลองเพชร
สิวน้องกิฟต์นะ
ครับ อ่าพี่ดองลองแล้วนะครับอืม
ไปหายใจกินสู่เขาอ่ะดีลานัก
โอ้มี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 
โอ้โหนี่
นี่
โอ้มีมีครับ
อ้าวกินแล้วเอายกขึ้น
ห้ากินแล้วโอ้โห เดี๋ยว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 
ก็ต้องว่าว่ามันกินมันกิน
อื อ
น้องดาวลองเลยเดี๋ยวให้น้องดาวลอง
เออ
โอ้ปลาที่นี่เขาบอกว่าเป็น
เดี๋ยวกันนะ
ตัวใหญ่ใช้ได้
หมายพี่ดองนะซุ่มไว้ก่อนไม่บอกว่าที่ไหนนะพี่ดองเนาะ
เห็นไหม
ไม่บอกไม่บอก
โอ้ตัวใหญ่เนี่ยพี่ดองอันนี้ปลากั้งเหรอ
ครับปากกั้งครับ
โอ้โห
โอ้โหตัวใหญ่เนี่ย
แป๊บเดียวอ่ะ
ครับ บอกแล้วมากับพี่ดองไม่ผิดหวังครับเก็บ
อืม
โอ้โห
ก่อนครับ
น้องดาวลองสักตา
อันนี้ไง อ่า
ว้าวยกนิ้วให้ยกนิ้วให้
จะลอง
<laughs> โอ้ไม่ธรรมดา ให้น้องดาวตื่นเต้นไหมจ๊ะ
ตื่นเต้นอยู่จ้ะ
อ่าน้องดาวจัดการ
ครับ อ่าเดี๋ยวจะลองให้น้องดาวมา
ดาวลองหนึ่งตา
ตกปลาบริเวณนี้นะครับนะ แต่เดี๋ยวเราตกปลาเสร็จอาจจะไปหาหอยต่อก็ได้เนาะ
นี่มันกี่เมินน่ะมันออก
เดี๋ยวดูบรรยากาศดู
มันจะออก
สถานการณ์ก่อนนะครับโอ้โห โอ้ลมเย็นสบายกับธรรมชาติสวยๆแล้วก็วัตถุดิบจากธรรมชาติในวันนี้นะครับอือหือ
ดาว ตื่นเต้น
แจ๋วครับคุณเอ็งร้องไปเสียงหลงเลยนะ
แป๊บเดียวหนึ่งวิอ่ะ
ครับอ่ะต่อไปน้องดาวสิ เอาแล้วเอาแล้วไม่ธรรมดานะอืม เมื่อกี้มันมาแล้วตัวใหญ่มากเลยครับนะ
ครับ
โอ้หมายนี่คือ สุดๆแล้วนะครับ
เออมาละมาละมาละมา
มาแล้วว่ะดาว
มาครับมาครับมาครับใจเย็นครับใจเย็น
ละ
ตัวนิ้ว
จะขึ้นพอละนี่ก็
นะครับ
เออเอามาเลย
เอาแล้วดึงแล้วดึงโอ้โห ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ตก
มาไปยังไปยังน้อง
เป็นยังเอาไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้องจำต่อจำต่อ
เอาใหม่ใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จำแหม
โอ้โหแจ๋วแจ๋วเกือบละอันนี้คือถือว่ามาครึ่งทางละ
เออ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ครับ
อ่ะเอาขึ้นพอละ
อืมเดี๋ยวไปทิปขอลองนะครับ ตกปลาแบบบ้านๆเลยนะพี่ดอง
อ่ะกี่ละ
กินแล้วโอ้
กินแล้วดึงโอ้โห
ดาวกับจังไงถอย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 
ได้แล้วไปได้ไปได้ไปได้ถอยมาก่อน นี่ไงล่ะนี่ได้แล้ว
โอ้โหได้แล้ว
ไหนอ่ะ ยากมา
ขอโชว์นะ
แจ๋ว
ครับขอโชว์นะจ๊ะสาวนี
โอ้โห่
ได้แล้วไม่ธรรมดาครับไซส์กำลังดีเลยปลากั้งปลากั้งครับนี่
ปลายังน่ะ ปลาก้าง ดงปลาก้างจริงเอามาวันก็ได้
โอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋วยกนิ้วให้
เอาแหมเอาแหมว่ะ
อ่ะไปทำเพชรละ
ครับ อ่ะเก็บก่อนครับ
ใส่เดือนสั่ง
ยังไงคุณเอกจะลองไหม
อืม
จะให้ให้สาวงามมาทำเลย
เดี๋ยวลองเนาะ ครับจะหาหอย
เดี๋ยวจะลอง
เดี๋ยวพี่สั่งแล้วเนอะ
ต่อไหม
หา
หาอยู่นะ
ค่ะ
หอยนี่ไปหรอ
ครับเนี่ย
นิ่มได้ค่ะ
ครับโอ้โหแจ๋วครับ
กินได้อย่างวะ
ป่า
ครับโอ้หมายธรรมชาติ อันนี้เป็นหมายลับนะไอ้ดอง
ครับ มา
ครับ
ในนาก็มีนะเดี๋ยวในนา
ในนาก็มีเหรอ
นักขนาดนะนั่นน่ะมาละมาละละอ่าอ่าอ่าเนี่ย
จัดไปครับเอามาแล้ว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  อ่ะน้องน้องดาว
อ่ะน้องดาวจัดการเลยเดี๋ยวเราต้องหล่อมา
อ่าเราจะพาสาวท้องถิ่นมาหาปลาธรรมชาตินะครับ
อืม เออนั่นน่ะถ้าไม่กินอ่าขึ้นเลย
มาแล้ว
กินแล้วดึงเลยดึงเลยดึงเลยโอ้โห เฮ้ยมันหาง่ายขนาดนี้เลยเนี่ย
โอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวแจ๋วอ่ะ โอ้โห
ดาวถือจัดอีเหรอเป็นแค่คลิป
ตัวเองเดี๋ยวโอ้ลงไปแล้วลงไปแล้ว
โอ้เลย
ดีละ
โอ้ตัวใหญ่นั่นน่ะ
แต่ยะดีละมันจะได้อันบะกล้องปาก
ตัวกำลังดีได้ลาบละโอ๊ยเดี๋ยวจะทำลาบให้กิน
เอ้ย เดี๋ยวขอโชว์นะครับแป๊บนึงครับ
อ่า
ลาบปลา
ว้าว คือไซส์กำลังดีเลยเนี่ย
เอากำนะดาว
อ้าว
ปลาแบบแอ่งน้ำธรรมชาติอะพี่ดอง
อ่า
โอ้ได้แล้วได้แล้ว เอาแล้วสาวงามของเรา
โอ้โห
ไม่ใช่ว่าตกปลาวันนี้ปุ๊บจะแอบไปตกเองเลยเนี่ยครับนี่แจ๋วแจ๋วครับ
อันนี้กำ
อืมเนี่ยสาวงามเราครับ ว้าว
ไปละไปละ
อย่ามานักนี่ไอ้ดองคอมนี่
เออ
ตอนนั้นเนาะ
นะครับคือ
กี่วิ
โอ้กินแล้ว
พี่
น่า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 โอ้
เยอะโอ
ลงหาลงหา
้ยมีตอด
ดึง
ลงหา
มีตอด
ดึงเร็วไปหน่อย
ดึงเร็วไปไหนต้องรอให้มันกินแป๊บหนึ่งรอให้ฮุบเหยื่อแป๊บหนึ่งครับแป๊บ
อ่า
มาละมาละดาว
หนึ่งแป๊บหนึ่ง รอให้มันกินก่อนครับ
กินก่อน
รอให้มันกินก่อน
มาละมาละ
เนี่ย ทฤษฎีไปทิปแน่นนะ
เอาโอ้โอ้เหยื่อหมด
เอาลงลำต่ำ
อ๋อเหยื่อหมดเหยื่อหมดเหยื่อหมดแล้วอ่ะไม่เป็นไร
เหยื่อหมดเดี๋ยวก่อนเอาใหม่
เดี๋ยวให้น้องดาวของเราตกก่อน แป๊บหนึ่งไปทิปจะลองนะ
จ้ะ แป๊บเดียวเองอะ
ได้ละได้ละนี่นี่
ได้ก็ได้แล้ว
นี่นี่โอ้
โอ
ต้กละตกละครับตกละ
ดาวขอบคุณมากน้องดาวอ่ะ
นี่ รับไปอ่ะเก็บมา
แจ๋วแจ๋ว
ล่ะจับป่า
เนี่ย
นี
แน่น
พอไหมเหรอ่
ไม่ธรรมดานะครับสาวงาม
นี่เลย
ครับ
โอ้
โอ้โห สุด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 
เก็บก่อน
ครับ
ก่อนนี้แต่วิธีลองนะตานี้
อ่าเดี๋ยวพี่จะลองนะครับ วันนี้คุณเอ็มมีเมนูในใจยังครับ
จะแปลงลาบคนเมืองก็กินดอก
ได้แต่ว่าเราต้องหาให้ได้เยอะนะ ทิพย์จะหมานไหม
พูดนะไอ้เบียร์ยกขึ้นยกลง
เออ
มันก็น่าดำถึงหล่อไหม
พี่ดองล่อปลาตัวใหญ่ออกมาก่อนนะคะฝั่งนี้ มาแล้วฮะเนาะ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 
มาแล้ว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 ครับ ไซส์ไม่ธรรมดานะกินแล้วโอ้โห
โอ้ อ้า
พี่ดอง
หล่อมาได้นะเจ้า
ไม่ใช่ล่อนะเนี่ย
ได้เฉยเลย
โอ้โห
เดี๋ยวได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ครับ
ว้าวเป็นยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ข้างน่ะ
เอาเลยดองจะได้หลายตัว
เอาเลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่นี่ดูดูดูไซส์ครับตรงนี้
ดงปลากั้งนะ กำลังดีค่ะ
อืม
ดีดดีด
ครับ
ค่ะ เก็บ
ครับอ่ะขอบคุณครับไอ้ดอง
ตา Beerทริปนะคะ
เปิดแล้วเหรอ
ฮันนอฮันนอตัวฮันนอเบียร์ ฮันนอดำดำคุมลืมน่ะเอาไปจอปลาให้มากินเลยตัวไหนดอง ดำดำนะคะฝา
กิน
ฮันน่ะนี่มากินค่อยเบียร์น่ะ ดึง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  ปลาสองตัวละ
ยกขึ้นยกลงฮะนะ
ยกขึ้นยกลง
กินเออนั่นนะมันจะได้หันเหยื่อ
โอ้ตัวห้าหนึ่งได้น่ะ
หลากไปหลากมาแล้วย่ายังผมแต่แค่
โอ้โห Beerทริปได้แล้วโอ้ไปอย่างเก้าเก้าไม้ฮะน่ะเอาขวาไปทางขวาเอามันจะเตอเก้าไม้เจ้าโอเค
อย่าลดละอย่าลดละ
ไปเลยขัดใจมันต้องแพ้โอ้โห เดี๋ยวขอลองสักตัว
อันนี้คือหาปลาบนกิ่งไม้ป่ะเนี่ย เอาคุยกันโชว์
ว้าว ตัวกำลังดี
เอ้ย
สมาร์ท นี
ว้าวพี่น้อง
่ ตัวกำลังดีเจ้า
สุดๆครับขอบคุณครับ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ไม่ดองมาใกล้นี่หว่า
เออไปไหน
ขอลองหน่อยครับโอ้ไปนู่นแล้วนู่นแล้วนู่นแล้วโอ้โห ครูเอียงไปนู่นนู่นนู่นไปตรงกลางครับ กลางเลยกลางเลย
เอาไปกลางเลย
กลางเลยครับกลางเลยอ่ะไปแล้วไปแล้วเบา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 
รอก่อน
เออนั่นน่ะหลากไปหลากมานั่นน่ะ
อ่ะ เอาแล้วเอาแล้ว อืม
น่ะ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 เพ่ละเพ่ละใต้มือเพ่กำลังไปหาละ
ขอบอกว่าอุดมสมบูรณ์มากเลยครับแค่คุณมีเบ็ดไม้ไผ่หรือว่าเบ็ดอะไรก็ได้นะ
ฮัลโหลฮัลโหลน่ะน่ะน่ะมาแล้วน่ะมามาละ
แล้วก็มีเหยื่อดีๆ ก็สามารถได้ปลาธรรมชาติไปทำอาหารแล้วนะครับ ว้าวเริ่มเห็นตัวปลาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อยกินละ
กินก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดึงอ่ะมาดึงมาเลยมาเลยมาเลยว้าว มามาดึงมาดึงมานี่มานี่มานี่
นี
ว้าวว้าว นิ่งนิ่งนิ่
่
เอาทำให้หน่อยเดี๋ยวมันจะตกลงนู่น
งนิ่งนิ่งนิ่ง ใช่เดี๋ยวตกนะ มาแล้วครับพี่ดองว้าว ปลากั้งธรรมชาตินะครับ
กดแล้ว
ครับ โอ้ โอ้มันดีดมันดีดมันดีดดีดครับพี่ดอง
น้องดาวหมดดีอ่ะ
สุดๆครับ ของครับพี่ดอง
ดีกว่านะ
ครับ
เก็บก่อนว้าว
น้องดาวคนงามทำดีกว่า
อ่ะสาวดาวของเราครับบอกว่าหนูขอลองอีกครับ โอ้ยชาวบ้านมาเอาเนาะ
นี่เหรอนี่เหรอโอ้โหตัวนี้ไงนะน้องดาวเป๊ะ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 น้องดาวเป๊ะเป๊ะ
ขึ้นไป เออตัวเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
เอาตัวพุ่นตัวลุมพุ่น ตัวลุมพุ่นใหญ่ เออลุมพุ่น เราจะเอาแต่ไซส์ใหญ่
ไปใหญ่หน่อยครับ
เอาเอากี่แล้วแล้วอ้า
กินแล้วเด้อโอ้ ย
ตัวอื่นตัวอื่น
เออ
โอ้โห
ไปแล้ว
ได้แล้ว แจ๋ว
นี่ครับน้องดาวของเราไม่ธรรมดานะ ครับนี่
ตัวกำลังดีโอเค
สวยงามครับพี่ดองของครับ
โอ้ถ้ามดนี่ก็เป็นร้อยตัวปะกะไอหอมเนี่ย โอเคจอมเลยจ้า กินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินแล้วเดี๋ยวกันเนอะยุ่มนิ่มยุ่มนิ่ม ไอเบียร์เหยื่อมด อ่าได้ละได้ละได้ละอ้า
โอ้โห
ดาว
จับหน่อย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 
ได้ก่อ
ได้ไหม
ได้แล้วโชว์หน่อยจ้า
โชว์โชว์เอี้ยงหน่อย ว้าว
โชว์หน่อยจ้า ตัวกำลังดี
ครับ
กำหัวมันเนาะ
แจ๋วครับ
แจ๋วค่ะ
อ่ะหาต่อครับ โอ้
เฮียยังอยู่กะ
เหยื่อยังอยู่ครับอ่ะ
แค่ได้ตัวเป้งๆอ่ะน้องดาวเนาะ น้องตัวใหญ่ขนาดไปหาแล้วอยู่นิ่มขวาขวาขอเยอะไปขวาหน่อยขวาขวาขวา ใหญ่ขนาดตัวนี้ใหญ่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 กินแล้วหรือเปล่า ได้แล้วได้แล้วโอ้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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้น้องดาว
โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้น้องดาว ตันนี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ระวังบาดมือหน่องกำทุนฮะกำต้องทุนฮะ จะบาดมือโอ้ ตัวใหญ่มาก
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
นี
ว้าว
ให้หน้าขนาดนี้ซะเนี่ย มาแล้วมาแล้วได้หนึ่งตัว เยอะจริง
เอาเลยจ้ะ
เราระวังกำตรงเล็กขันเนอะบาดมือ โอเค เรียบร้อย ตัวใหญ่ๆเลยเนอะ มาละมาละตัวน้อยค่ะ โอ้ ดาวดาวตัวใหญ่
โอ้โห
<laughs> ตัวนี้ตัวหลวง
โอ้ใหญ่มากเลยอ่ะ
จ้า
ระวังนะจ๊ะน้องดาว
ระวังบาดมือกำตรงเล็กขันเจ้า เออแต่เล็กหลุมโอ้
โอ้ใหญ่จริง
ตัวนี้ใช้ได้เลย จอมเรื่อยๆเนาะรอพี่ดอง
ครับ
ตัวนี้หลวงจ้าโอเค
ว้าวขอบคุณครับน้องดาว
<laughs> ตัวใหญ่มาละมาวนละฮะเนาะ จัดไป มาเลยใจยกสูงยกสูงว้ายดาวตัวหลวงตัวหลวง เอาไว้สกัดไก่โบกกันพี่อะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นั่นนั่นเลยนั่นนั่นเลยนั่นนั่น โอ้โห
รุดเองเลยกาตัวเนี้ย ว้าว
โอ้โห
อืม เรียบร้อยโอ้สักหน่อยก็พอแล้วเนาะ
เก่งอ่ะ
หล่อมาจากมาแล้วดาวมาแล้ว
ดึงเลยจ้ะดึงเลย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 โอ้โหดาวดาว
โอ้ เบียร์สายใจไปเที่ยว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  ได้แล้ว ตัวกะกี้ใหญ่มาก ถ้าได้ตัวเป้งๆนะตัวน้อยไม่เอานะมาละตัวน้อยมาละว้าดาวดาวตัวนี้แหละตัวนี้แหละ ดาวดาวจุ่มจุ่มจุ่มสุดๆก่อนหมดละ อยู่ในน้ำเลยอ่ะป่า ดึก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 
โอ้โห ใหญ่มาก
ตัวหลวงตัวหลวง
ใหญ่สุดๆโอ้
ว้าวถือตรงเล็กขั้นเบียร์โอ้นี่ตัวไซส์ใหญ่นะเนี่ยตัวเนี้ย ถือถือตรงเล็ก
อันนี้ใหญ่สุดแล้วใหญ่สุดในวันนี้แล้วครับ
ปลากั้ง คล้ายๆปลาช่อนนะเนาะ
ครับ
แต่ครีบมันจะสดสีส้มๆ บีบหัวเลยค่ะโอเค
อันนี้คือบอกว่าใหญ่สุดในวันนี้แล้วครับน้องดาฝีมือน้องดาวครับ
เป้งๆเลยน้องดาว
ว้าว
ไม่ธรรมดานะจ๊ะตัวนี้
ครับ
<laughs> ได้แล้วโอ
โอ้้
<laughs> ที่จับกบ บีบหัวแรงๆโอเค
ใหญ่มากครับตัวนี้ครับ
จัดไป
ฝีมือน้องดาวนะครับ
ค่ะ
เยี่ยมมาก
พอละก้าทำน้ำพริกนี่ทำหน่อยน้องดาวหวนเนาะ หวนดีเจ้าอ่ะ โอ้โหพอทำอาหารแล้วค่ะ
อ๋อว่าน้องดาวได้ตัวใหญ่ขนาดนั้น
อ๋อเอาก่อน
เอาครับเอาหน่อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โห
โอ้ไปยังไปยัง
ตัวนิ้วตัวนิ้วเอาตัวใหญ่ๆ
โอ้เจ้า
ตัวจิ๋วตัวจิ๋วไปย้ายหมายกันค่ะ
ย้ายหมายไปที่กลางนาครับพี่หนุ่มว่ามีอีกหมายหนึ่ง
อ่ะนี่ในนี้ครับผม
ในนี้เลยนะครับ
ว้าวเอารถไปจอดนู่น
เป็นหมายทุ่งนาของจริงนะครับลุยครับ
ค่ะ
อ่ะ
เลย
เออ
อด
เบาแล้วครับเนาะ
โอ้มะนาวเดี๋ยวก็มาเอาก็ได้มีสองแกน
เออให้ก่อนเอาเนาะ
ดาวไปก่อน
ว้าวไปได้คนนี้ไอ้
โอ้สบาย
สบายเหมาะเบียร์
เออ ไม่ต้องก็สบายละ
สบาย
บอกเขาขายเบียร์
สบาย
ว้าว
สบายไหม
ได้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 สบายมากสบายมากครับ เพื่อนหน่อยได้
โอ้ไก่ขนาด
โอ้ย้ายตรงนี้นี่เอง หมายเราไกลมากเลยนะ
ค่ะ
ไป ไปก่อนเออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
เออตั้งหันอะ
ครับ ระวังนะน้องดาวเหยียบได้ไหม
ได้กะ
ครับ
ยำเลยนะไอ้บ่บ่ฮักเนาะ อ่ะ
เหยียบเลยครับ โอเคจ้ะได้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  โอเค ข้ามไปเลยว้าวอ่ะฝากในจ้าสาว ครับ พี่ดองเอาเหยื่อไปเนาะ
จ้ะ
ไป่ะผมยังไหวนะ
สบาย
ว้าว
ชิลมาก ตั้งแต่เข้าป่ากับสาวอาขามานี่
เราไปฝึก skill การเข้าป่ามา
ฝึก skill การเข้าป่ามาละ
ก็ค่อนข้างจะชำนาญ นะมา มาแล้วครับ นี่พวกนี้เองก็ไม่ธรรมดานะว้าว <laughs> เลย คล่องเลยนะ
โว
หลังจากที่ไปฝึก วิชามานะครับไป
วิชามาร
เฮ้ย โอ้ ปลากั้งในทุ่งนานะครับพี่ดองว่ามีนะ
ที่หอยครับ
ครับจัดไปครับ
น้ำใสเนาะ
แล้วก็จะมีหอยด้วยใช่ไหมครับ
หอยอยู่ตีกะตะไดไหน
ยากอ่ะมีล้อหอย
ครับ อ่ะ หาอยู่หากิน
หอยเราไม่กินด้วยกันนะคะ
วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับที่ได้ถ่ายทอดในวันนี้นะ
คนเมืองถือเนาะ
ครับ หอยนี้อาจจะ
ไม่ทำเพราะว่า
ไม่ทำเนาะ
ไม่ได้กินด้วยกัน
ได้ได้ได้
นี่น้ำเนาะฮะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบียร์
โอเคโอเคครับ
เดี๋ยวให้เบียร์
มีไหมพี่ดอง
น่ะมีหั่นนะไอเบียร์
อ๋อได้ได้ได้ตัวใหญ่แล้วครับ
อ๋อหันละเนาะ
ตัวใหญ่ไหม
เยี่ยมหันกะ
ไม่เห็นโอ้เจอแล้ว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 เอาเลยเลยน้องดาวเอาเลย เจอแล้วเจอแล้ว ว้าว
อันนี้ไป
โอ้ยจะไปใกล้ซื้อ
นิ่งเกินอ่ะป่ะ
พี่ดองน่าจะปลามือเปล่ามากนะ
โอ้ตัวนี้ตัวนี้เอาเฮ้ยตัวนี้คือน้องดังน้องดังน้องดัง
แน่จริงครับหอยจุ๊บใช่ไหม
นิ่มใจก้านี่หอยแมลงภู่นี่แมงก็ไอ้โอ้
นี่ นี่ได้นะ
โอ้ยมันใหญ่อันนี้
ใหญ่มากเลยอ่ะครับ ได้ได้ดองเนาะ
แมงแมงก็ไอ้เนี่ยหอยโขมก็
ครับ
ใจก้า
เนี่ย ได้แล้วครับ
เราไม่กินนะคะเดี๋ยวไม่ได้มาหา
เอาไม่เอาเหรอ <laughs> ได้ได้
เดี๋ยวนายกัน
ครับคนเมืองเขาถือเพราะว่าเป็นของอร่อยนั่นเอง
ค่ะ
<laughs> ครับ
หอยนักขนาดนั้น
นี่ปลาตัวนี้ค่ะ
เออน่ะน่ะน่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เออฮัลโหลเราไปคุกปลา
ป้อนอาหารถึงปากยังไม่กินนะ
เฮ้ย
ปลาปลาในนานี่หยิ่งมากเลยอ่ะไม่ไม่กินเหยื่อเลยนะ
อ่ะ ฉลาด ให้ดองจะงมละ กิน พี่ดองจะจับได้หรือเปล่าระวังนะคะพี่ดองลมเนอะ ป่านี่มันหนิม ตตัวหลวงนะ
พวกพวก
มันโวยเมียไอ้เบีย
พวกพวกว่า
เร็วมากเลยอ่ะ
ขนาด
ให้มีแซ่ได้ดอกเนาะ
ล็อกขนาดเออ
ให้มีแซ่นี่ได้เลยเนี่ย
มีในรถหรือได้เอามาซื้อมา โวย
เร็วมากเลยดอง
<laughs> หอยบะเอาแต่แค่หันอยู่
น่ารักโอ้เหมาะเลยนะ
ไหนดองเก็บโชว์หน่อยอ๋อ มาดูดูด้วยค่ะ หอยขม
ครับ
แต่นี่กินได้นะดองเนาะ
กินได้
ได้ครับผม
ครับ
ลักษณะนะโอ้
ทำไมเมืองคองอุดมสมบูรณ์อย่างนี้เนี่ย
เนี่ย
หนีไม่ออกล่ะ
โอ้ ขนาด
โอ้ยดองแจ๋ว
หอยจุ๊บ หอยขม
เนี่ยนี่ตัวฮะ อืม
แก่นกำลังดีเนาะ
อืม
อืม
นี่ก็มีครับ
ได้ได้
ได้โอ้โห
โอ้โห แจ๋วไอ้ดอง ได้แล้ว
เดี๋ยวเราไปล้างที่ลำธารเนาะ ก็ทำอาหารกินกันค่ะ
จับปลาด้วยมือเปล่าเลยดีกว่า
โอ้ไปละ
ครับ โอ้เยอะแน่ๆดอง พอหนึ่งมื้อเลย
ค่ะ
ครับนะครับนี่โอ้โห
โอ้โหไม่ธรรมดานะคะเดี๋ยวเราจะทำเมนู
ครับ
ลาบปลาคนเมืองให้กินนะเจ้า
โปรดติดตามคลิปหน้านะว่าจะทำเมนูเด็ดๆให้ดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม